สวัสดีครับ คั่วบักกะบกครับ ครับพุ้นนะ นี่ครับคนคั่วครับพุ้นนะ เอ้ย คนซ้าย คนขวา ใส่หยังอยู่บ่คั่วบักกะบกนี่
ใส่เกลือครับ
แม่ แม่ เพิ่นว่า โอ้ บ่ได้กินแล้วบักกะบกมื้อนี้ บักกะบกขะนี่ โอ้ เกินไปโพดครับ มา มาครับ ไปกับแกล้มเนาะ มันบ่กรอบใช่ไหมเนาะ
บ่คั่ว มันคั่วบ่ได้ บ่หอม
บ่หอมบ่ บ่
คั่วแล้วมันสิหอม
บ่คั่วครับ ไฟแฮงบ่
ไฟบ่แฮงเลย คั่วใช้ไฟอ่อนๆ นุ่มๆ คนไปเรื่อยครับ อย่าให้มันไหม้หม่องใดหม่องหนึ่ง
มันยังมันอยู่เด้เนาะ เอ้ย ดีเด้ ยังมันอยู่เด้ บักกะบกนี่ แม่นอยู่ คืออยู่ดอก อ้อ เอียงซ้าย เอียงขวา คือคั่วอันบักข้าวพริกกันนะ
คือคั่วพริก
เขาคั่วใหม่อะ
แต่ว่านี่ต้องใช้เวลาโดน เพราะว่าเปลือกมันหนา
เปลือก
เปลือกบกมันหนา
ป๊าบ โอ้ คืออยู่อะ
มันต้องให้เหลือง
บ่ต้องให้คน เพราะคั่วมันหอมเนาะ
เห็นบ่ เริ่มแล้ว เริ่มหอมแล้ว เห็นบ่